ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันสิมาขายโอท็อปเนาะค่ะเนาะดิฉันชื่อ นางโสภาสังขวันอยู่บ้านนาขามหมู่1ตำบลโพธิ์ไทรอำเภอโพธิ์ไทรเนาะค่ะเนาะทุกวันดิฉันก็ทอผ้าหลายอย่างค่ะกับมีผ้าขาวม้านี่ค่ะ ผ้าขาวม้านี่ กว้าง70กว่ายาว2เมตรนี่ขายผืนละ170อันนี้ผ้าตัดเสื้อ2เมตร ขายผืนละ80 บาท อันนี้เป็นผ้า พันคอย้อมคามนี้ ขายส่งก็ ขายส่ง100เดียว ขายปลีก120ผ้าขาวม้าก็เหมือนกัน อันนี้เป็นผ้าถุงค่ะ อันนี้ ผ้ามัดหมี่ย้อมคาม อันนี้ กว้าง 1 เมตร ยาว2เมตร ขายส่งผืนละ550ขายปลีกผืนละ600ค่ะ สนใจก็โทร สั่งค่ะ เบอร์โทรก็ 0898650069 ค่ะ โอเคนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ